และอีกบทเพลงหนึ่งนะคะก็ เป็นเพลงที่ ทุกคนร้องได้แน่นอนนะคะอยากให้ช่วยกันร้องดังๆเลยสำหรับเพลงต่อไป นะคะ ได้ไหมจ๊ะ เพลงอะไรเดี๋ยวหนูมาฟังลูก มาเล่นเพลงต่อไปนะคะเป็นเพลงที่เราร้องแล้วก็คิดถึงพระองค์แน่นอนนะคะสำหรับเพลงนี้ต้นไม้ของพ่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบ ออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตอย่างร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว70 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไร ก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แต่ใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังไม่หวั่น ต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจ พ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และจะอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ
ทุกคนช่วยกันร้องได้นะคะ
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
ขอบคุณค่ะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นใจมากๆนะคะยืนคนเดียวไม่ได้แล้วเชิญค่ะเชิญ
สง่างามมากสง่างามมากเมื่อกี้
จริงจริงจริง
สุดยอดจริงๆโอ้โห มีความเลอค่ามากเลยอ่ะ
อ๋อเป็นตัวเองอะค่ะ
แบรนด์น้องๆข้างหลังสุดยอดมากเลยเลอค่าจริงๆรวมถึงพี่ด้วย
ใช่ขอบคุณน้องๆมากนะครับ
<laughs> นี่
ครับ
เล่นให้คนเก็ตด้วย
ทำไมอะฮะทำไมคนไม่เก็ตครับ
เพราะคนคิดว่าเป็นพี่ไงตั้ม
ข้างหน้านั่งนิ่งเหมือนรอรถทัวร์เลยครับผม
มา
ก็ต่างจังหวัดแล้ว
เขาถ่ายวิดีโอด้วย
ใช่เพราะเราอยู่ในบรรยากาศของเพลงที่ร้องถึงพ่อ
เอาละ
แต่
ครับ
นะคะ
ว่าเราไม่ได้มีแค่นี้เราอยากจะมีเพลงที่แบบว่า
ใช่เดี๋ยวมีเพลงที่ทุกคนร้องตามได้และสนุกสนานกันแน่นอน
เราจะมีอีกแต่ว่า
ครับ
ใช่
ช่วงนี้เราก็จะแบบว่าเต็มที่กับเพลงของพ่อ
ถูกต้อง
ใช่แต่ก่อนอื่นในวันนี้ต้องขอขอบคุณนะนี่เลยข้างหลังของผมนะเป็นวงดุริยางค์นะสุรนารีใช่ไหมครับผมใช่ไหมน้องๆแนะนำตัวกันไหมมีตัวแทนไหมครับ
มีตัวแทนไหมครับ
ครับอาจารย์ก็ได้ครับอาจารย์วงชื่อวงอาจารย์หรือว่า ต่างๆอาจารย์ลองบอกคุณผู้ชมดูครับ
หรือจะฝากงานอะไรที่เต็มที่ฝากผลงานอะไร
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม มายืนอย่างนี้ผมเทียบความหล่อไม่ได้เลย
นึกว่าสี่โพธิ์ดำ
ไม่ได้
โอเคโอเค
ไม่ดัง
อ๋อไม่ดังไม่ดัง
โอเค อ๋อโอเค
ครับ
ใช่ค่ะ
งงกับน้องเหมือนกัน
ก็อันนี้เป็นวงดุริยางค์ของโรงเรียนสุรนารีวิทยาครับ ครับเป็นโรงเรียนหญิงล้วนประจำจังหวัด
อ๋อ
ครับครับ
ดีงาม
น้องๆตื่นตั้งแต่ตีสี่วันนี้
แล้วมือกลองล่ะคะมือกลองหญิงล้วนตอนไหนคะ
อันนี้เป็นผู้ช่วยฝึกสอน
อ๋อ
สอนกับผมเนี่ยแหละครับ
อ๋อเป็น
อ๋อ
ผมก็ไม่ใช่ผู้หญิงครับ
ผู้ช่วยสอนโอ้ยตายแล้วสวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ฉันแรงมาก
ครับผมก็อ๋อนี่ถามถึงผลงานนะครับล่าสุดนี้ก็เพิ่งไปชนะมาที่ประเทศสิงคโปร์มา
โอ้ สมควรได้ความภาคภูมิใจสุดๆเลยครับ
ที่แล้วก็ไปชนะเลิศที่เดนมาร์กมา
โอ้โห
โอ้โห เป็นความภาคภูมิใจของจังหวัด
ถูกต้อง
ของโคราชเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ใช่ครับ
จริงๆ
ขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับขอบคุณน้องๆทุกคน
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากครับ
ะ
ทิ้งไปที่อาจารย์ไม่ได้ครับผม
ทำไมคะ
ผลงานอาจารย์เยอะกว่าพวกเรา <laughs> และแบบระดับประเทศระดับโลกนะไม่
จริง
ใช่
ธรรมดาต้องขอบคุณน้องๆด้วยนะที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยทุกคนด้วยนะครับ
แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณจริงๆที่เรียกว่าเป็นสีสันหนึ่งเลยของบทเพลงของพ่อในวันนี้
ใช่ เป็นสิ่งสำคัญในวันนี้ดนตรีนี่เป็นสิ่งสำคัญมากจริงๆนะคะ
สำคัญมากๆถูกต้องครับผม
ครับ เอาล่ะเพลงต่อไปครับเป็นเพลงที่ผมอยากให้ทุกคนร้องด้วยกันอีกแล้วนะจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนร้องได้แน่ๆ
เอาล่ะ ใช่
นะครับผม
ไม่ต้องเขินนะคะ
หมดเวลาเขินนะครับ
ได้เลยร้องให้เต็มที่เลยลูก
ร้องเต็มที่เลย
นะเพลงนี้เป็นเพลงที่แทนใจของพวกเราอีกหนึ่งเพลงนะครับผมเป็นเพลงที่ผู้แต่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้
อืม
นึกถึงบรรยากาศการรับเสด็จ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็เลยแต่งเพลงนี้ออกมานะครับผมนั่นคือเพลง
ครับ
ในหลวงของแผ่นดินครับ ปรบมือได้ครับไม่ต้องกลัวครับผม ขอบคุณครับ
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ
พระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพ นี้ยังมีหวัง
หลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เป็นดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ้วพาน
ของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เรา แสนนานตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น ของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เรา แสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะไทย ฉันจะไม่ลืม ของแผ่นดิน หล่อรวมให้เป็นดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ้วพานในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ท ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสรานด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะไทย ฉันจะ ไม่
และโอกาสต่อไปนะครับผมก็ขอเชิญพิธีกรบนเวทีด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
นะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และสวัสดีด้วยนะคะชาวโคราชยินดีต้อนรับด้วยขอเสียงปรบมือให้กับวงซิมโฟนีออเคสตราด้วยค่ะ
ครับ
จากโรงเรียนสุรนารีวิทยานะคะขอบคุณนะคะท่านอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะคะมาโคราชบ่อยไหมจ๊ะ
ครับ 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 ก็ ประมาณหนึ่งครับไม่ได้บ่อยมากครับผม
ประมาณหนึ่งคือยังไง
ครับ ก็โอ้โห
แสดงว่า
มีกระดานชนวนให้ผมทดเลขไหมฮะ
จะต้องมีใครสักคนอยู่ที่นี่ไหมถึงจะมาบ่อยๆอะไรแบบนี้
ก็
ใช่ไหมใช่ไหมพวกเรา อยากให้มาไหม
จริงๆก็ไม่มีหรอกครับจริงๆก็ไม่มีก็มีโอกาสได้มาบ้างแต่ถ้าพี่อยู่ที่นี่ผมจะมาบ่อยๆแค่นั้นเลยครับ
ค่ะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปลอดซุ้มย่า
ครับ
ถ้าเป็นพี่ตอบพี่จะบอกว่าก็มีทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่
โม ค่ะ
ไม่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าทุกคนอยู่ในใจผมเสมอครับผม
ไปเปลี่ยนชุด
ค่ะ
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอ่ะเดี๋ยวถามความรู้สึกก่อนดีกว่า
พูดคุยก่อน ครับ
นะว่ามีความรู้สึกอย่างไรนะคะที่ได้มาร่วมร้องเพลงแล้วก็มาร่วมเปิดสาขาใหม่ที่นี่ค่ะ
จริงๆก็ดีใจแทนคนโคราชด้วยนะฮะที่ Terminal 21 มาเปิดที่นี่นะครับผมก็จะเป็น
ค่ะ
ที่ที่ให้คุณได้ช็อปนะฮะได้มีความสุขอีกหนึ่งที่ได้พักผ่อนอีกหนึ่งที่นะครับอันนี้ก็แสดงความยินดีด้วยกับคนโคราชนะครับผมแล้วก็แสดงความยินดีด้วยกับ
ค่ะ
Terminal 21 Korat ด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็วันนี้ดีใจมากๆคือต้องบอกว่า ผมก็น้อยครั้งอะที่จะได้มาที่โคราชนะวันนี้แฟนๆให้การต้อนรับดีมากๆขอบคุณทุกเสียงกรี๊ดนะฮะขอบคุณที่มาต้อนรับพวกเรามายืนฟังพวกเราร้องเพลงนะครับดีใจมากๆนะฮะแล้วก็วันนี้นี่ได้มีโอกาสร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับผมก็เป็นเกียรติมากๆนะฮะในวัน
ค่ะ
ปีใหม่วันสิ้นปีเราได้ทำอะไรดีๆนะฮะให้คนไทยทุกคนได้มาร่วมมีความสุขกันอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่น่าปลื้มใจและคิดว่าปีต่อๆไปมันก็จะเป็นปีที่ดีของพวกเราแล้วก็ทุกๆคนแล้วก็ขอให้ชาวโคราชทุกคนมีความสุขในปีใหม่ด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณตั้มด้วยนะคะที่ให้เขาเรียกว่าให้ความสุขนะคะกับพวกเราค่ะนะคะแล้วก็มาร่วมเปิดฉลองนะคะในครั้งนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวถามหนุ่มหล่อฝั่งนู้นบ้างดีกว่า
ครับ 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 ครับ
ครับผม
ครับ
ยังไงคะยอดขาย KFC ดีไหมคะช่วงนี้
โอ้ ทำไมทักกันแรงอย่างนี้ฮะ นี่ถ้าไม่ใช่พี่ผมตลบแล้วนะครับ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวถามว่ามีโอกาสได้ไปชมในศูนย์การค้าหรือยังชอบจุดไหนเป็นพิเศษ
ก็มีโอกาสได้เดินเดินบ้างนะครับแต่ว่าอย่างผมเองผมเป็นคนชอบดูหนังดังนั้นจะชอบโซนที่เป็นเขาเรียกเป็นฮอลลีวูด
ค่ะ อ่า ค่ะ
โซนเป็นโซนที่แบบมีโรงหนังด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ รู้ไหมอยู่ชั้นไหน
อยู่ชั้นบนสุดเลย
ชั้นห้าเออนะคะ
ถูกต้องครับผมก็ถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่สำหรับไม่ใช่แค่ผมเองแต่ทุกคนที่รักหนังก็จะชอบมาที่นี่เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ โอ
ครับผ้ม
นะคะอย่าลืมไปที่ชั้น
ชั้น 5 ครับ
5นะคะเชิญชวนนะคะที่ SF Cinema ค่ะอ่ะสาวสวย
ค่ะ
เอาวันนี้นะคะมาเชิญแฟนคลับแล้วก็คุณลูกค้าให้มาช้อปปิ้งที่นี่
อย่างที่น้องๆบอกไปคือครบวงจรมาก
ค่ะ โอ
อืม
คือไม่มาไม่ได้จริงๆ
้
ใช่
และเพิ่งเปิดใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยแต่ละอย่างจะมาแบบเซอร์ไพรส์คนทุกคนที่
ค่ะ
สินค้าใหม่
นี่เลยสินค้าต่างๆแล้วนี่มีบูธ
แล้วคือมี ที่ถ่ายรูป
คิตตี้ด้วยตอนนี้ ส่วนตัว
อันนี้เป็นส่วนตัว
ๆอันเนี้ย อันเนี้ย
ไม่เรามีหลากหลายไง
ค่ะ
ครับ
คือมีเยอะแยะมากมายแล้วบูธถ่ายรูปสวยมากดูสิตอนนี้
ที่อย่าง ขึ้นชื่อเลยของ Terminal 21 เนี่ยคือการมีจุดให้ถ่ายรูปที่จำลอง
ใช่
ครับ
สถานที่จากต่างประเทศทั่วโลกมาอยู่ที่นี่นะครับ
คือ นี่เราเหมือนอยู่ปารีส
ถูกต้อง
เออ
โอ้
ถ้าขึ้นไปก็จะเหมือนจะไปอยู่
ปารีสมาอยู่ที่นี่ทุกคน
ใช่มี
ค่ะ
ขึ้นไปเป็นอะไร
ซานฟรานซิสโก
Oh my gosh
มีสะพานโกลเด้นเกต
เออ
เอ
ยา
Oh my
อ
ยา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 
โอ้ สำเนียงเป๊ะ
ยา
Oh everything มีที่นี่หมดเลย
ใช่แล้ว
everything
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 นะมีทุกอย่างจริงๆนะคะอ่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้ทั้งสามท่านไปพักผ่อนก่อนนะแต่ว่ายังไม่ได้ไปไหนนะคะเดี๋ยวอีก
ใช่คนดูหลายคนเดินกลับไปแล้วนะฮะ
เอออย่าเพิ่งไปเดี๋ยวจะมีมินิคอนเสิร์ต
อย่าเพิ่งกลับนะฮะ
ยังมีนะ
ต่อ
ใช่
จ๊ะ
เดี๋ยวพี่โดมจะใส่ชุดซันตาคลอสมาร้องเพลงนะ
เดี๋ยวตอนค่ะ
โอ้
อย่าเพิ่งกลับก่อน ดูกันก่อน
ค่ะ
อย่าไปคาดหวังขนาดนั้นสิเนี่ยคนดูคาดหวังแล้วเนี่ยตั้ม
ค่ะ
พี่ใส่ชุดเดิมพี่บอกเงี้ย
เออ
ค่ะแต่ก่อนไปเดี๋ยวมาเซลฟี่กันก่อนสักนิดหนึ่งนะเออ
โอเค ได้ครับ เซลฟี่เซลฟี่
ค่ะ
โอ้ย
โอ้มาละ
โอ้ย
สะดวกเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ตั้มเขาช่วยไง
สะดวกมาก
ใช่ใช่
เออ
อ๋อ
สุภาพบุรุษสุภาพบุรุษ
นี่นะตาใช่ไหมตวัดทางนี้
ประเด็นไม่ได้อยู่ที่กรีดหรอกพี่เขายืนห่างผมเขารังเกียจผมมากเลย
ไม่ มาทางนี้นะ
อ่า
โอเค
เดี๋ยวขออนุญาต
ทุกคน
ค่ะ
stand up ได้นะครับ
อ่ะ
แปลว่าอะไร stand up
บางคนข้างหลังฮะ
เอาแปลว่าอะไรอันหนึ่งก่อน
เรา เรา
ยืนขึ้นครับผม
เรานั่งจะสะดวกไหมน้องแก้มสะดวกไหมคะ
น่าจะย่อยากเลยค่ะ
ย่อไหมพี่แก้มได้ไหม
ค่ะ
ได้นะเอาอย่างนี้แล้วกัน
อ่ะสักนิดนึงเนาะ
โอเค เอาเราจะย่อมาเพื่อพี่แก้มย่อแค่นี้ อ่ะหนึ่งสองสาม
โอเคเดี๋ยวกล้องโอเค
อ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสามท่านนะคะ
เป็นท่าที่ไม่ได้ match กับชุดมากๆอะครับผม
บอกเลยว่า
ท่าแบบดำๆมาก
เจ็บเข่า
อ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสามท่านนะคะกับแฟนคลับนะคะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้
หนึ่งสองสาม
อีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามทุกคนเย้หน่อย
อ่ะหนึ่งสองสาม
เย้
เย้
ผมกลัวตะเข็บผมรันมากเลยอะตรงนี้
ตอนนี้ขาสั่นหมดแล้วอะ
ใช่ครับ
เกาเริ่มกินแล้วอะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวส่งทั้งสามท่านไปพักผ่อนก่อนนะคะ
ค่
ขอบคุณมากครับ
สักครู่นะคะ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเจอกันครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันฮะ
แต่ยังไม่ไปไหน